เช้าขึ้นมาแขวนชายคาเรียงรายนำนกต่อคู่กายเดินสายเข้าป่าใหญ่ สายมาเลสายป่าสายนกไทย
สวัสดีครับพ่อพี่น้องแฟนรายการที่มานโบเราชาวนกเขาทุกคนนะครับวันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องไปเปิดตัวกับนก ต่อตัวไม่อีกตัวนะครับ เชื่ออาญาว่าไอ้เจ้าหลิ่วคางดำนะครับตัวนี้นะครับ จอมม่านแห้ง SK ฟาร์มเป็นนกป่านะครับห้านกป่ามาประดับฟาร์มเบื่อว่านกป่านี่เวลานกฤดูกาลตอนฤดูกาลมันไม่นกคึกนกขึ้นไม่เต็มทีนี่สามารถเรียกดึงลงมาได้มากว่านกลูกผสมนะครับลูกผสมมันจะแน่นจังว่านกป่ามันจะบางๆง่างๆนกป่าจะไม่กลัวนะครับนกป่าที่อยู่ในเราไปตอมจะไม่กลัวเพราะฉะนั้นวันนี้นำข้าวนกหลิ่วไอ้คางดำมานะครับจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเปิดสนามกันนะครับแต่ชาวไปต่อมาซ่องสนามนะครับโชว์ความมั่นของมัน สุดยอดจริงนะครับ ดังคำรำลือจริงๆนะครับตัวนี้ว่างอีได้มาอยากลำบากไปชมผลงานของมันนะครับซองสนามซองตัว ซองแต้ม ไปชมสนามทีหนึ่งก่อนนะครับพี่น้องครับ ไป ปันปลือกันมั้งครับ เรียกก้าวเรียกลงเรียว ต้องเชื่อแล้วนะครับจากได้ยินเขาลือกันมาแล้วก็ยังเชื่อไม่ดีก็ต้องไปลองสนามที่ร่องกันต่อนะครับ ไป ไอ้หลิ่วคางดำกำลัง ทำงานโอ้ลงไปแล้วนะครับลงไปแล้วตอนนี้นะครับ ตามไปนะครับ เอา น่าจะรู้นะครับ ไม่สนนกต่อเลยนะครับเดินออกมาไกล อย่างบนตัวเลยนะครับอาจจะเป็นตัวเมียตอนนี้ได้ลงมาก่อน อย่างบนตอนเขียนตัวหนึ่งเลยนะครับตอนนี้ หลิ่วคางดำตะวันลงไปแล้วนะครับตัวที่ร้องตี ตีตี ติดเข้าไปแล้ว ติดเข้าไปแล้ว ติดเข้าไปแล้วติดเข้าไปแล้ว เรียบร้อยจนได้นะครับ มานี่สิจ๊ะ นี่ตัวถาแม่ก็ยี่ เดินทางมาสนามที่สองนะครับ จัดการได้ สำเร็จนะครับ หลิ่วคางดำนกป่านะครับ จอมอัจฉริยะตัวนี้นะครับ ห้ามาไว้ในบ้านรักตัวนะครับหลิ่วตัน เสียงดีจังหวะช่วยมีขาร่มครบตัวนี้นะครับและก็ จอมปราบเซียนเหลานะครับ ได้มายากมากนะครับตัวนี้ มันอยู่ในบ้านคนรวยนะครับข้อมาทำเป็นนกต่ออยู่ฟาร์มไว้สำหรับเก็บเฉลยตัวรูตัวสู้ดีไม่สู้ดีตัวอ่อนๆลูกปลาจะทำหน้าที่ได้ดีว่าลูกสมนะครับโอเคนะครับวันนี้เปิดตัวสำหรับไอหลิ่วคางดำแห่ง SK ฟาร์มตัวนี้นะครับนกป่าหนึ่งเดียวในฟาร์มนะครับโจมปราบเซียนฝากติดตามนะครับขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นสัญญาณเตือนในการชมคลิปครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ ขอบคุณครับ
เล่นนกเขาสุขกายสบายใจสร้างอาชีพเสริมรายได้กฎหมายให้เสรี มรดกไทยคู่สังคมนานปีสมัยปู่ทวดเรามีนกเขาดีคู่บ้านคู่เมือง